เท่าไหร่นะครับ ไปดูหน้าเว็บได้นะครับ เปรยๆไว้ว่าถูกกว่าออกใหม่ไปแสนกว่าบาทนะครับ สวัสดีครับ ที่นี่ร้านดีเจริญยนต์นะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองท่านใดหาอยู่สามารถมาดูที่ร้านได้นะครับ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสาย สอง บางแคกรุงเทพ สามารถดูราคารายละเอียดตารางผ่อนได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท DBigbike ดอท คอม หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google นะครับ ค้นหาคำว่า bigbike เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ ท่านจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google Google นะครับ ก็เบื้องต้นวันนี้มีรถมาแนะนำนะครับ เอาว่าเหมาเลยดีกว่า พอมาหน้าตาเหมือนกัน สาม คัน คือเจ้า สาม คันนี้ครับ Triumph Street Triple มันจะมีตัวนี้จะมีตัว R คันขวาสุดนี้จะเป็นตัว R นะครับ ถ้าคัน สอง คันซ้ายเนี่ยจะเป็น Rx ซึ่งเป็นตัวท็อป เดี๋ยวผมมาไล่ให้ฟังว่ามันต่างกันยังไงนะกันอะไรยังไงนะครับ โดยรวมพูดถึง Street Street Triple ถ้ามันจะมี Street Triple แล้วก็ Speed Triple นะครับ Accent ผมอาจจะฟังแล้วคล้ายๆกันนะ Speed ที่แปลว่าความเร็วกับ Street ที่แปลว่าถนนนะครับ ถ้าเจ้า Street Street ก็คือจะเป็นคัน สาม คันข้างหน้านะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบเอ้ย หกร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซีนะครับ แต่ถ้าพูดถึงตัว Speed Triple ตัวนั้นจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าสิบ นะครับ แต่ถามว่าด้วยความที่เหมือนกันคือเรื่องคำว่า Triple Triple เนี่ย อารมณ์ Triumph ผมเจอหลายรุ่นแล้ว ชอบตั้งเครื่องชื่อรหัสตามเครื่องยนต์นะครับ อย่างเจ้า สาม คันเนี้ยคำว่า Triple นี่ก็น่าจะมาจากคำว่า สาม สูบอะครับ อย่าง Street Twin Twin ก็มาจากคำว่า สอง สูบนะครับ ในตระกูล Bonneville นะวันนี้เราพูดขอพูดแค่ตัวตรงนี้แล้วกัน เจ้าตัว Triple นะครับ มันจะมี Triple R กับ Triple Rx ว่ามันต่างกันยังไง เครื่องยนต์เนี่ยสามคันนี้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันหมด พื้นฐานโครงทุกอย่างอะไรแหละเหมือนกันเกือบทั้งคัน แต่เจ้าตัว Rx เนี่ยมันจะเป็นตัวท็อป ซึ่งมันจะมีข้อแตกต่างอยู่หน่อย โดยราคาป้ายแดงเนี่ย ถ้าคันขวาสุด ตัวนี้ถ้าเป็นตัว R จะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น นะครับ ถ้า สอง คันซ้ายจะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น อ่ะเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังแล้วกันว่ามันต่างกันอะไรยังไงบ้าง อย่างที่แจ้งไปเครื่องยนต์เหมือนกันหมด หกร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี อ่ะ อันนี้คือคัน R นะครับ คัน R อาจจะเห็นบ่อยแล้วแหละ โดยท้องบนท้องถนนน่าจะพอมีวิ่งอยู่บ้างนะ ด้วยตัวไฟหน้าที่โดดเด่นเตะตาและไม่ซ้ำใครนะครับ แต่เจ้า Rx เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ค่อยเห็นนะครับ Rx นี่คือถามว่าต่าง R ไงเนี่ยที่เรามองจากด้านหน้านะครับ จะมีเรื่องของชิวหน้า ชิวหน้าเนี่ย มันจะมีเห็นไหมครับ ถ้า Rx มันจะมีชิวหน้า อ่า เนี่ย เนี่ยคือชิวหน้านะครับ ดูเหมือนมีอะไรหน่อย แต่ถ้าเกิดเจ้าตัว R มันจะดูโล้นๆหน่อย ว่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ มีเรื่องของอกไก่ อกไก่เนี่ยเนี่ยถ้าตัว Rx จะมีอกไก่นะครับ อยู่ข้างใต้ เพิ่มความสปอร์ตขึ้น แต่ถ้าเป็นตัว R ธรรมดาจะเป็นโชว์เปลือยเลยนะครับ ไม่มี และอีกจุดหนึ่งที่ต่างคือเรื่องของเบาะตอนท้ายครับ ถ้า R ธรรมดาจะเป็นเบาะยาวไปเลย เป็นเบาะตอนเดียวยาวชิ้นเดียวยาวนะครับ แต่ถ้าเป็น RX จะเป็นเบาะสองตอนนะครับ ซึ่งในตัวรถเนี่ยจะมีมาให้ตัวเบาะตอนสองจะมีให้สองชุดนะครับ ก็คือจะเป็นเบาะ เบาะนั่งเหมือนฝั่งคันซ้ายนะครับ แล้วก็เป็น cover เหมือนฝั่งขวานะครับ ซึ่งในตัว RX จะมีให้ทั้งคู่ แล้วก็อีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวมุมมองจากมุมนี้นะครับ R RX จะได้ล้อแดงนะครับ เพิ่มความเป็นผู้ดีตีนแดงเพิ่มเข้าไป ก็คือแต่ถ้าเป็น R จะเป็นล้อดำธรรมดานะครับ ซึ่งถามว่าในตัว RX อ่ะถ้ามองผิวเผินภายนอกมันก็ดูสปอร์ตขึ้นเยอะพอสมควรเลยนะครับ ด้วย part กับตัวสีล้อกับอะไรหลาย ๆ อย่างในตระกูลในตัว RX แต่อีกจุดหนึ่งที่ต่างและคนชอบใจในตระกูล RX เลยนะครับ ในตัว RX ก็คือตัวนี้ครับ Quick Shifter ครับ Quick Shifter อ่าอาจจะมองยากนะไอ้แดง ๆ ท่อนที่อยู่ตรงเนี้ย Quick Shifter นี่คืออะไร Quick Shifter นี่ก็คือ เวลาเราเข้าเกียร์นะครับ เราหนึ่งเวลาออกตัวกำคลัตช์ กดหนึ่ง เราต้องกำคลัตช์ใช่ไหมครับ แต่ถ้า สอง สาม สี่ ห้า หก เอาว่าคุณตบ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 ไม่ต้องถอนคันเร่งไม่ต้องกำคลัตช์เอาว่าตบอย่างเดียวเลย เงื่อนไข เพื่อความ smooth ขอให้ลากอย่างน้อย ห้าพัน รอบ แล้วคุณตบขึ้นเลยไม่ต้องไม่ต้องกำคลัตช์ไม่ต้องถอนคันเร่ง ซึ่งใน Quick Shifter เนี่ยจะเห็นอยู่ในรถ standard ที่จะเห็นกันบ่อยๆ ก็คือเจ้าตัว Panigale นะครับ Ducati แล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู S พัน อาร์ นะครับ ที่จะมี Quick Shifter ติดจากโรงงานมาให้เลย ซึ่งในตัว Triple RX เนี่ยก็คือจะมีเหมือนกัน แต่ในตัว R ไม่มีนะครับ พื้นฐานเครื่องยนต์ คล้ายๆกันหมด อย่างที่บอกเหมือนเหมือนเจ้าตระกูลไอตัว Street ที่เป็นพัน Speed ที่เป็นพันห้าสิบนะครับ ก็คือเป็นเครื่องยนต์สามสูบ ในตัวนี้จะเป็น หกร้อยเจ็ดสิบห้าซีซี บางคนจะมองว่า เฮ้ย หกร้อยเจ็ดสิบห้าซีซีนี่มันก็ถามว่าด้วยคลาสมันจะเทียบกับตัวไหน มันคือคลาสของพวก หกร้อยห้าสิบ อย่าง อี อาร์ หก เอ็น Ninja หรือว่า ซี บี หกห้าศูนย์ แต่เป็นรถอังกฤษหรือเปล่า แต่ถามว่าถ้ามาดูรายละเอียดในสเปคจริงๆเนี่ย ตัวเนี้ย เครื่องยนต์มัน หกร้อยเจ็ดสิบห้าจริงซีซีก็จริงนะครับ แต่ถามว่าแรงม้าที่มันทำออกมาได้เนี่ย ที่ที่เขา เอาแสดงออกมาเลยนะ เอาว่าเป็นจุดแข็งของตัว Triumph ตัวนี้เลย แรงม้าร้อยกว่าตัวนะครับ ซึ่งถามว่าคำว่าแรงม้าร้อยกว่าตัวเนี่ย ซึ่งแรงม้าร้อยกว่าตัวจะเทียบเท่ากับพวกตระกูล แปดร้อย เก้าร้อย เลยนะครับ ซึ่งเอาว่าแรงม้าในเครื่อง หกร้อย กว่าซีซี เครื่องยนต์เล็ก แต่รีดสามารถรีดแรงม้าได้เยอะพอสมควรเลย แต่ถามว่าถ้าเทียบกับตระกูลโดยปกติเนี่ย ถ้าเกิดตระกูล หกร้อย หกร้อย กว่าซีซีไม่เกิน เจ็ดร้อยเนี่ย ถ้าไปดูแรงม้ากันจริงๆแล้วเนี่ย แรงม้าส่วนใหญ่โดยเครื่องยนต์ที่ทำได้โดยเฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณ ห้า หกสิบ เจ็ดสิบ เอาว่าไม่เกิน แปดสิบ ตัวครับ แต่ที่ผมเคยเห็นนะ แต่ไอ้เจ้านี่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี ล่อไปร้อยกว่าแรงม้า ซึ่งเอาว่าคุณออกทริปอ่ะคุณไปซัดกับตัวพันได้เลยอ่ะ ไม่เครียดนะครับ บางทีบอกเอ้ยบางทีไปเจอออกเครียดเจอแรงกดดันเวลาไปออกทริปกับตัวพันไล่เขาไม่ทัน บอกว่าตัวนี้เอาไปไล่กับเขาสบายเลยนะครับ และด้วยอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของเขาของไอ้เจ้าตัว Triumph Speed Triple นะครับ คือเรื่องของน้ำหนัก ถ้าคุณกำลังมองเรื่องของรถเนี่ย เอาว่าคุณไปดูลองไปชั่งน้ำหนักดูเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น หกร้อย ซีซีคลาสหกร้อย หรือคลาสแปดร้อย นะครับ ในยี่ห้ออื่น น้ำหนักโดยรวมเนี่ย น้ำหนักรวมของเหลวจะอยู่ประมาณ สองร้อย กว่ากิโลนะครับ เอาว่า สองร้อย up สองร้อย กิโล up ทุกคันแหละ แต่เจ้า Street Triple เนี่ย น้ำหนัก รวมของเหลวนะ ไม่รวมของเหลวอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่านะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่ากิโล แต่ถ้ารวมของเหลวอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกลบเอง ซึ่งบอกว่า ด้วยตัวรถเนี่ย เห็นแล้วล่ะ ผมก็ค่อนข้างจะเดาแล้วล่ะ ด้วยตัวรถเนี่ยมันไม่ค่อยใหญ่มาก แล้วก็ลองไปขับขี่รู้สึกเลยแหละว่ามันเบา ผมเลยลองไปค้นหาข้อมูลดูนะ เอ้ย น้ำหนักโดยรวมมันเท่าไหร่ เออ ต้องยอมรับจริงๆว่าแปลกใจจริงๆว่าน้ำหนักมันเบาจริงๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ รวมของเหลวทั้งคัน ซึ่งถามว่าถ้าเทียบกับค่ายอื่นหรือเทียบกับรถคลาสเล็กอย่างพวก หกร้อย ด้วยกันเนี่ย เอาว่าไอ้นี่มันเบาเลยแหละ เกือบจะเท่ากับพวก A ไอหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า อาร์ เลยนะครับ ซึ่งน้ำหนักมันนี่แบบว่าเมื่อเทียบกับแรงม้าที่มันทำออกมาได้ มันเลยขับสนุกมากเลยด้วยแรงที่ลองไปขับดูเฮ้ยอย่างที่บอกไปลองขับ หกร้อย ซีซี คันอื่น แล้วลองมาขับคันนี้จะไม่เชื่อเลยว่าไอ้นี่ หกร้อย กว่าซีซี นึกว่าเครื่องยนต์ แปดร้อย กว่าซีซี เหมือนค่ายอื่นนะครับ ซึ่งถามว่าเนี่ยมันเป็นจุดแข็งของเขาเลยแหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนแรกผมก็ได้ลองไปทำการบ้านดูเนาะ ลองไปอ่านข้อมูลในเว็บ ในเว็บเมืองนอก เว็บเมืองไทยว่าเขาพูดถึงตัวนี้อะไรยังไง ในในเว็บเมืองนอกเนี่ย Street Street Triple หกเจ็ดห้า เนี่ย ทางเมืองนอกเขาจัดอันดับให้เป็น King of Middle Naked Bike เลยนะครับ ซึ่งเอาว่าโดยรวมหลาย ๆ อย่างอ่ะ การใช้งานจริง บอกเลยว่าเขาให้ขึ้นชื่อว่าเป็น King เลยที่ว่า แต่ที่บอกลองขับขี่ผมก็รู้สึกได้แหละ ด้วยความขนาดมันที่ไม่ใหญ่มากและการ control เอาว่าคุณขับรถติด ๆ เข้าสีลมเข้าสาทรนะ ผมบอกได้เลยว่าไม่ได้เหนื่อย ไม่ได้เหนื่อยมากนะครับ ซึ่งถามว่าการจังหวะวงเลี้ยวอะไรบอกเลยว่าค่อนข้าง control ได้ง่ายเลย และอีกจุดหนึ่งที่ชอบคืออะไรนะครับ ด้วยขนาดเครื่องยนต์ หกร้อยกว่าซีซี ถ้าคุณไม่ซัดอะไรมาก มันได้เรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับ แต่ถามว่าในบทที่ว่าคุณจะไปออกทริปไล่กับพวกคลาสพันซีซี คุณก็ลากขึ้นไปได้ครับ ด้วยแรงม้ามันสามารถทำได้นะ เอาว่าลองขับดูแล้วอย่างที่บอกไม่เชื่อว่าเป็นเครื่องหกร้อยกว่าซีซีครับ ถามว่าจุดแข็งของมันเนี่ย มันก็หลักๆประมาณนี้นะครับ เรื่องของเครื่องยนต์เล็กแต่แรงม้าสูง แล้วก็น้ำหนักเบา แต่ถามว่าถ้าเทียบจริงๆ ออปชั่นอาจจะสู้ พวก พวกอืมถามว่า option จริงๆ ถ้ามองแล้วผมว่ามันแพ้อยู่รุ่นเดียวคือ Monster แปดสองหนึ่ง แหละ โดย Monster แปดสองหนึ่ง มันมี traction control มันเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ แล้วก็ของเนี่ย แปดสองหนึ่ง อาจจะใส่ดีกว่า แต่ถามว่าโดยรวมผมว่าอย่าไปเทียบกันเลยครับ ด้วยความที่ว่า ผมมองว่ามันเป็น naked เหมือนกันนะ แต่ถามว่าสไตล์กับการตอบโจทย์ของลูกค้าจะไม่ค่อยเหมือน ไม่ค่อยคนละอารมณ์กันนะครับ แปดสองหนึ่ง มันจะอารมณ์คันใหญ่ๆหน่อย ใช่ไหมครับ แต่ถามว่าเจ้า Triumph เนี่ยมันจะได้อารมณ์แบบคันเล็กๆ ซึ่ง ข้อดีคือไซส์ เอ ซี อย่างเราๆ ขับสบายนะครับ บอกได้เลยว่าในคนที่ส่วนสูงบอกได้เลย ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ผมว่าขับสบายนะครับ อย่างบางที ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ คุณไปขับ แปดสองหนึ่ง เหนื่อย อาจจะเหนื่อยหรืออาจจะฝืนนะครับ ซึ่งบอกว่าปรับเบาะ low seat มาแล้ว ก็ยังรู้สึกว่าสูงอยู่ดีแหละ ว่ากันตามจริงนะครับ ถามว่าถ้าเทียบกันจริงอาจจะไม่ได้ เทียบกันอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่มองว่าเอาว่าจุด ข้อดีข้อด้อยของแต่ละคันแล้วกัน แต่ที่ผมชอบอย่างหนึ่งคืออะไรนะครับ ในตระกูล Triumph เนี่ย Street Triple เอาว่าคุณไปออกทริปหรือว่าคุณไปออกงานอะไรพวกนี้ข้อดีของมันคืออะไรนะครับ มันไม่ซ้ำใครดี โดยตัวรถเนี่ยบอกได้เลย เอาว่าไอ้สองคันซ้ายเนี่ย ที่เป็น อาร์ เอ็กซ์ เนี่ย ศูนย์ Triumph Thailand ทำขายออกมาแค่หลักไม่กี่สิบคันเองนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เป็น mass production เหมือนอารมณ์แบบค่ายอื่นที่ออกมาโอ้โหหลายร้อยคันว่าจะพันคันได้เลย ซึ่งไปทริปไหนไปไหนไงต้องมีเพื่อนอะ แต่ถามว่า Speed Triple บางทีคุณไปออกทริปคุณแทบจะเป็นคันเดียวในกลุ่มได้เลยแหละ เอาว่าอารมณ์ถ้าตอบโจทย์คนที่บอกว่าไม่อยากขี่ซ้ำใครเลย และถามว่าโดยรวมรถมันโอเคนะ การขับขี่ว่า feeling อ่ะมันจะไม่เหมือนค่ายอื่นๆเลยแหละ ไม่อยากจะคือถามว่าเทียบกันได้ไหม ผมว่ามันดีคนละแบบ จุดแข็งของแต่ละยี่ห้อแต่ละค่ายจะคนละอารมณ์กันนะครับ ซึ่งอยู่ที่ว่าโจทย์เนี่ยมันตอบมันชอบของจุดจุดไหนแหละ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถามว่าอยากหาอยากได้อยากโดนลองมาดูได้นะครับ เจ้า Street Triple อ่ะอีกจุดหนึ่งลืมพูดไป เครื่องยนต์มันเป็นสามสูบเรียงนะครับ บางคนจะบอกว่ามันจะเป็นเหมือน เจ้าตัว Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ที่เป็น Cross Plane Crankshaft หรือเปล่า ไม่เหมือนนะครับ ถ้าเกิดเราแหกเครื่องออกมาดู ผ่าเครื่องออกมาดูเอาง่ายๆ หรือว่าไม่ต้องผ่าหรอก เอาว่าแค่เปิดฝาออกมาดูอ่ะ มันเป็นสามสูบเรียงเหมือนกันก็จริง แต่เจ้าตัวเนี้ย ถ้าเป็น Cross Plane Crankshaft ของ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ที่เป็นสามสูบเนี่ย เปิดฝามาแล้วเราหมุนข้อเหวี่ยงดูนะครับ จะเห็นว่ามันจะมี องศาข้อเหวี่ยงสามองศาเลยนะครับ ซึ่งเอาว่าถ้าคุยกันภาษาช่างคือ Mark T อ่ะ Mark T จะมีทั้งหมดสาม Mark T ซึ่งมันจะปึ้ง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 ถ้าเราลองหมุนข้อเหวี่ยงเป็นสามอันนะครับ แต่เจ้า Triumph ตัวเนี้ย อารมณ์การวางองศาข้อเหวี่ยงจะแปลกกว่าเขาหน่อยคือ สองสูบริมฝั่งหนึ่งจะขึ้นลงพร้อมกัน และอีกฝั่งอีกสูบหนึ่งที่เหลือ จะขึ้นสลับกับเขานะครับ โดยตัวรถตัวเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะถ้าเกิดหมุนเครื่องมาดูเนี่ยจะเห็นเลยแหละว่ามันจะสองสูบเนี่ยมันจะขึ้นตายบนพร้อมกัน และอีกสูบข้างๆอีกสูบอีกอีกสูบที่เหลืออีกหนึ่งสูบเนี่ยจะสลับกับเขา เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังแล้วกัน เหมือนเดิมนะครับขออนุญาต รัดหนวดกุ้งไว้หน่อย cable tie ไว้หน่อยด้วยความที่ว่า Triumph เนี่ยมันต้องกำคลัตช์สตาร์ท เข็มกวาดไมล์นะครับ คันนี้วิ่ง สองพัน กว่าโลเองนะครับ เอกลักษณ์ของ Triumph เนี่ยตั้งแต่สมัยผมเคยขับตอนนั้นเมื่อเกือบเกือบสิบปีที่แล้วนะตระกูล Street ไอ้ Speed ที่เป็นเครื่องพันห้าสิบเนี่ย สตาร์ทอารมณ์เดียวกันเลยบอกได้เลยว่า signature ไม่เปลี่ยนเลยนะครับความรู้สึกที่จะเหมือนนะมันจะมีเสียงเวลาเบิ้ลๆเนี่ยจะวิววิววิวหน่อยเมื่อกี้ผม warm เครื่องนะครับเดี๋ยวจะลองเบิ้ลเครื่องดูผมก่อนที่อัดคลิปผมมี warm เครื่องให้อุณหภูมิปกติแล้วล่ะ เดี๋ยวจะลองเบิ้ลเครื่องให้ดูนะครับ อ่านะครับเสียงมันจะวิววิวเอาว่าขับออกมาเนี่ยถามว่า smooth สามสูบเนี่ยมันข้อดีกว่าสองสูบจะมันตรงที่ว่ามันจะเรื่องของความ smooth นะครับแต่ถามว่ามันจะ smooth เหมือนสี่สูบไหมไม่ได้ขนาดไม่ได้สี่สูบมันจะได้อารมณ์แบบ นิดนึงอ่ะ ซึ่งถามว่าการเร่งรอบเครื่องหรือเสียงท่อเสียเนี่ยจะไม่ค่อยคุ้นหูกับค่ายอื่นๆนะครับ ถามว่าโดยหน้าปัดโดยรวมโดยรวมก็ทั่วไปไม่มีอะไรมากครับมันจะมีเรื่อง เอ บี เอส ตัวนี้ถ้าออกตัวดับปกตินะครับแล้วมีเกจความร้อน แล้วนี้ก็คือเกจน้ำมันนะครับความเร็วจับทริปอันนี้เป็นทริปห้าร้อย รถคันนี้วิ่งแค่ สองพัน กว่าโลเองนะครับ โดยรวมโหมดเมิดอะไรไม่มีนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ชอบ ไฟเตือน shift light นะครับ เห็นไหมครับ อ่านี่คือไฟ shift light ซึ่งถามว่าเท่เลยล่ะ มันจะมีขึ้นมาเป็น แอล อี ดี รู้สึกเมื่อกี้ห้าเมตรนะ อ่า เรื่องของ shift light นะครับโดยรวมพื้นฐานทั่วไป ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับตัวนี้ เปิดไฟสูงเปิดอะไรโอเคคร่าวๆประมาณนี้แหละครับ เสียงเครื่องนี่คือเอาว่าเป็นเอกลักษณ์จริง เอาว่าถ้าเกิดขับฟังฟังอยู่เนี่ยดูคติจะมีเสียงเครื่องที่เป็น signature ชัดเจนนะครับหรือพวกตระกูลสี่สูบ ก็มี signature signature ที่เสียงคล้ายๆกันอะสี่สูบจะฟังเหมือนสี่สูบแต่ด้วยความว่าสายสูบสามสูบ Triumph เนี่ยถ้าคนอยู่กับมอเตอร์ไซค์ได้ยินเสียงเครื่องบ่อยๆจะรู้เลยว่าเนี่ยคือ Triumph วิ่งมาแล้ว โดยรวมคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน และเดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมทำเอาออกไปลองวิ่งดูนะว่ามันเป็นอะไรยังไง ก็ยังไงถูกใจนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe YouTube Channel DBigbike ด้วยนะครับเบื้องต้น ผมจะทยอยทำคลิปออกมาเรื่อยๆแหละเอาว่ารถเราเข้ามาเรื่อยๆผมจะพยายามทำคลิปออกมาให้ดูนะครับว่าเป็นอะไรยังไง รถเรามีทุกค่ายนะครับเกือบทุกค่ายเกือบทุกยี่ห้อ หาอยู่ลองมาดูได้ต้องมีโดรนสักคันแหละ เรามีทุกค่ายไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นรถอังกฤษรถเยอรมันรถอิตาลีนะครับ เอาว่าเราทำทุกค่ายแหละ ลองมาดูได้นะครับ ก็ยังไง วันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำคลิปออกไปลองวิ่งดูแล้วกันว่าเสียงเครื่องเวลามันมีโหลดบนท้องถนนเป็นอะไรยังไงนะครับ โอเควันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ